ครับสวัสดีครับ ช่องปืนยิงปลาช่างน้อยศาลายา วันนี้จะมาส่งงานครับ งานร้านค้า วัดไผ่ลงบัวครับ กระบอกแรกครับเป็นไม้มะเกลือครับ ไม้มะเกลือทรงมือสอดครับ เจาะรางลดน้ำหนัก รางบอลแท็กครับใส่ลูกจากด้านปลายครับ ปีกโรลเลอร์ครับ กัดชื่อเป็นช่างน้อยแล้วก็ร้านมีดลุงผู้ใหญ่เองด้วยครับ ไม้มะเกลือครับตัวนี้ครับ จะออกเทาๆครับ สวยครับ เทาๆ เนี่ยครับสองฝั่ง สีจะออกเทาๆครับ งานก็จะเงาๆ ออกเทาๆหน่อยครับ มีเนียมก็ปัดสแตนเลสอย่างดีครับ เงา ตัวนี้เป็นกำคอครับ กำคอประดู่ แกะเช็คเกอร์ ปลายก็ลดน้ำหนักกัดชื่อ งานก็จะเงาเงาอย่างเงี้ยครับ เนียนๆ ประดู่แดงครับ ต่ออะคริลิกลายธงชาติครับ ตัวนี้ก็กำคอครับ ประดู่ แกะเช็คเกอร์กันลื่นสองฝั่งครับ ปีกก็กัดลายให้ทุกตัวครับ งานก็จะประมาณนี้ครับ กำคอครับ ประดู่ครับ แกะเช็คเกอร์ต้องกันลื่นครับ จับแล้วก็จะ กระชับมือครับ ไม่ลื่น ตัวนี้ก็กำคอ ประดู่ ออก เหลืองๆหน่อยครับ ลายก็สวย กัดชื่อให้ทุกตัวครับ สิบกระบอกครับชุดนี้ครับ ส่งงานร้านค้าวัดไผ่โรงวัวครับ สุพรรณบุรีครับ สนใจก็ โทรติดต่อทางร้านได้ครับ ก็ดูครับงานเนียนๆเงาๆครับ ท้ายก็ไม่ใหญ่มากครับ น้ำหนักก็สองโลหก สองโลเจ็ดครับ รางเป็นรางใส่ลูกจากด้านปลายครับ รางบอลแท็กครับ กัดชื่อ งานเนียนๆครับ ลื่นเงาครับ ทุกตัว รางก็ปัดเงาให้อย่างดีครับ เป็นโรลเลอร์ในข้างคาวนอกครับ ใส่ยางได้สองเส้นครับ ปีกสี่สิบห้าเซน ประดูครับ กัดชื่อให้สองฝั่งครับ ตัวสุดท้ายก็กำคอครับ แซ็กเกอร์ครับ สวยงามครับ สองฝั่ง ครับ สนใจปืนยิงปลาช่างน้อยศาลายาก็สั่งทำได้ครับ เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ก็ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ สาม ศูนย์ สาม สี่ ศูนย์ เก้า ครับ ฝากกดติดตามช่อง YouTube ช่างน้อยศาลายาด้วยครับ ขอบคุณครับ